Over Top Up เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า ห้า ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง สอง ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะ มีบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผม กดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้
โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้มารีวิว Peter Schmeichel นะครับผม หนึ่งร้อย ทองเท่านั้นสำหรับปีเตอร์ ดวงคือใช้หมดแหละ แล้วพอไปเปิด ห้าร้อย ทองไม่ไม่ได้เลย นะฮะ เปิดสีดี ห้าร้อย ทองไม่ได้เลยวะ นะครับผม พอมา หนึ่งร้อย ทอง อื้อหือ กูเหลือจะเชื่อ Peter Schmeichel นะครับผม นะฮะ อืม หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เซน สูงสูง เป็นโกตัวรับ นะฮะ อืม ความเป็นโกเนี่ย เก้าแปด นะฮะ อ่า จับบอล เก้าเจ็ด ปัดบอล เก้าแปด ปฏิกิริยา เก้าเจ็ด ยืนตำแหน่ง เก้าหก นะฮะ ระยะเอื้อมของโก เก้าหก ประมาณนั้น นะครับผม กระโดด แปดแปด นะ ก็ไม่ได้มีอะไร stat โกปกติ ไม่มี skill เทพ skill ก็ปกติ นะฮะ คือเป็นโกจริงๆอ่ะ ที่ไม่ใช่แบบ จ่ายบอล phenomenal pass อะไรนี่ไม่ใช่นั่นเป็นโกจริงๆ น่าจะเซฟน่าดูผมว่านะ ปีเตอร์ นะฮะ อืม ยังไม่ได้เทียบค่าพลังด้วยนะ เวอร์ชันน่าจะดีสุดเลยมั้งผมว่านะ น่าจะดีสุดเลยแหละ นะ Peter Schmeichel ไปลงสนาม นะครับผมไปฮะ โอเค
There is a definite sense of occasion here as both teams square up to each other with fire in their eyes.
เกมเริ่มสำหรับปีเตอร์ช ไมเคิล นะครับผม ปกติเล่น กราฟิกสูงเวลาไม่ได้
This is a day for hope, for expectation,
อัดคลิปนะพอมาพอมาอัดคลิปลดลง โอ้โหมันก็แปลกๆกันวะ
for renewed ambition.
แต่ถ้าไม่ลดไม่ไหววะเครื่องร้อน
And the mood is boisterous.
แหลก นะครับผมถ้าแบบอัดคลิปนะ
It is a perfect ambience for the central characters
นะโอเค เกมเริ่มเกมเริ่ม สำหรับปีเตอร์ชไมเคิลจะมีเซฟสวยๆไหม
who are ready now to perform.
ไม่ต้องเซฟบ่อยแต่ขอเซฟ ปาฏิหาริย์
And if you did just miss it, we are up and will be
ประมาณนั้น นะ เนมาฮะ
a little less obvious.
เปิดว่ะแล้วเคลียร์ไปก่อน
By communicating with his defence and offering leadership at the back,
ยัง ไม่โดน ยังไม่ให้ โดนนะฮะ
he spreads a calm.
มาอีกแล้วเนมา เนมา เนมาจูเนียร์เชียร์และโดนยิง โอ้โห ไม่เซฟว่ะ นะฮะ
And a trademark move ends with the inevitable classy finish.
ไม่เอาไม่ อยู่ว่ะ และยิงนอก กรอบ ลูกแรกโดนเลยว่ะ ยังไม่เซฟ ว่ะ
Just when they thought they may be in at
อย่าบอกว่ารั่วนะ
they end up shipping a goal at the other, and it's all due to wonderful.
นะฮะ แต่ก็ยิงดีอะนะ โอเค
Whistle goes for half-time.
จบเกมครึ่งแรกโอ้โกโกไม่ค่อยมี บทบาทว่ะ
Nothing to separate the two teams at half-time.
บอล อยู่กลางสนามซะส่วนใหญ่ โอกาสยิงแค่คนละหนึ่ง
They've both given it a really good go, and they head into the break.
ครั้ง นะและ หนึ่งประตูด้วยนะ หนึ่ง ครั้งหนึ่งประตู
All square.
แหม ก็คมอะอะ ก็ คมอะ
Have a look back on the first forty-five minutes.
นะฮะ ยังไม่เซฟว่ะหนึ่งครั้ง
Manchester United will be pretty happy with the way they've performed so far.
โอกาสเซฟ หนึ่งครั้งยังไม่มี นะฮะค่อนข้างเงียบ
They
นะ ก็คือ บอลมันอยู่ตรงกลางโอกาสยิงอาจจะ
made the card to run behind.
ไม่ค่อยมีเยอะ
They were able to raise the intensity and get their equaliser.
นะจะปล่อยให้ ยิงไม่ได้ด้วย
So this isn't bad at all.
นะ
First time we've seen him try that.
มาเลยฮะ มาเลยฮะ
It's definitely given the opposition
ยังไม่ให้ยิงนะครับ ผม
a little more to think about.
หวาดเสียวเหลือเกิน เปิดมาอย่างนี้
Space here.
ต้องเคลียร์ไปก่อน
Costa Curta getting this one clear.
นะฮะ เหมือนจะโดนลูกนี้สลาตันยิง อย่างน้อยก็ เซฟให้แล้ววะ
That's what you call inspired goalkeeping.
นะฮะ เนี่ยสลาตันให้มันยิง
That's very, very good.
บ่อยไม่ได้นะมันยิ่ง
You can't ask for much more than that.
ยิงมันยิ่งคมนะ นะมันยิงไปแล้วหนึ่ง ครั้ง
Size really matters, and it's time to make it matter now.
นะฮะ แม่ โอ้โหโอ้โหจะมาเปิดมุมเนี่ยหวาดเสียว
They've played it short,
เอาสั้นๆว่ะชิบหายแล้ว
and it's Darmian.
แล้ว อืมตรงตัว ตรงตัวก็ยังเซฟได้อยู่ยังปัดดีนะ
From the keeper.
ถือว่าปัดออกมาดีถ้าปัดแบบแบบไป
Darmian really must be thinking what he has to do to score there.
เข้าแบบไปเข้า ซ้ำเนี่ยเรียบร้อยนั่นแต่ปัดออกมาดีเลยฮะ
Second corner of the game.
มา น่าจะเล่นสั้นวะหรือเปล่าวะ ไม่กล้าเปลี่ยนเลยอะ ไม่สั้นแล้วเคลียร์ แล้วเคลียร์ ไม่ขาด เคลียร์ไปก่อนโอ้โห เจอศึกหนักเหลือเกินเนมายิงอีกทีอุ้ยเสา ซ้ำเซฟสวยโอ้โหไม่ทัน
And the assistant referee has flag raised for
ลำหน้าโอ้ โชคดีไป นะโอ้โหเนมามันยิงจนเสานี่โชคดีมากแต่จังหวะจังหวะซ้ำเนี่ยมันเหมือนจะเซฟได้แต่ โชคดีลำหน้านะครับผมยังไม่เสียเพิ่มมา ปีเตอร์หวานเสียวเนมามาอีกแล้ว โอ้เนมานั่นก็เก่งเกินเปิดมาอย่างนี้เคลียร์ไปก่อน
Perfectly measured that.
เนมาเหมือนเดิมฮะ
Now it's Neymar.
สลาตัน วะ
This is Ibrahimovic.
สลาตันวะสลาตันวะ เกือบเกือบเกือบมาติดสลาตันยิงโอ้โหเรียบร้อยเลย
Neither is Ibrahimovic! He scored!
ตันไม่อยู่จริงๆว่ะ
Back in front.
นะครับผมตันไม่อยู่ว่ะ และโดนไปสองแมต
Perfect placement.
ช์
The one place the keeper couldn't reach.
ปีเตอร์ ชไมเคิลกู
He had the whole picture in his head, Peter. He didn't even threatening ball.
นะ โอเคจบเกมแรก ตันไม่อยู่ว่ะ
Turned out to be quite a game.
แม่สองหนึ่งเจอไปสองแมตช์
Both sides committed, determined, driven.
จังหวะเซฟก็มี แต่โอ้โหการยิงน้อย
Might argue to the contrary, perhaps a fair result on the balance of things.
มากอะ เออปีเตอร์
How would you sum up what we've witnessed, Jim?
ได้ไปห้าได้ ไปห้า
It can be difficult at times playing in front of your own fans if you're not living up to the expectations.
มันมัน ยังไม่มีจังหวะปาฏิหาริย์ ว่ะ นะจังหวะเซฟก็แบบยิงตรงตัวแต่มันปัดออกดีอยู่
And I think with confidence looking a little fragile at the moment, they were playing not to lose more than trying to win.
มันปัดออก ดี นะโอ้โหเกม แรก
And I think everything was just a letdown because of that.
เอาไงวะเนี่ย กูร้อยเจ็ด ยังไม่เซฟ
Well, that's it for tonight's match.
นะฮะ
So just remains for me to thank Jim Beglin alongside me
คือยังไม่มีเซฟ แบบว้าวๆอ่ะ นะเซฟ ปกติมันเซฟได้อยู่ แล้ว
and to wish you all
แต่แต่ละลูกที่มันเจอมันก็ยากอ่ะนะแต่ที่คาดหวังคือปาฏิหาริย์อะสักครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยแบบเซฟโหด เกมนี้ยังไม่เจอไปต่อเกมสองไปฮะโอเค
So bring it on.
เกมสองนะครับผมเกมแรกเนี่ย
Expectation, emotion, the game yet to kick off.
คือจังหวะยิงตรงตัวมันก็มันก็เซฟได้แหละแต่ถ้าโดยรวมก็ปัดดีปัดออกมาสวยคือไม่โดนซ้ำ
The excitement already palpable. Well, it looks like a big game, sounds like a big game.
นะไม่โดนซ้ำ แต่จังหวะเซฟแบบสวยๆ
Everyone involved is absolutely up for it.
เทพๆยังไม่เจอใน เกม แรก นะยังไม่เจอด้วยความที่แบบกองหน้ามันก็คมด้วยแหละ สลาตันอย่างเงี้ยคมกริบใครจะไปเซฟได้วะมานะ ต่อเกมนี้
Who do you think this turn?
เชียร์ มาวะซิโก้วะซิโก้เอ้ย
Ways you could call him the perfect example
เกือบโดนเหมือนกัน
of the modern fullback. No argument from me on that front.
นะฮะโอ้โหถ้าโดนยิงเมื่อกี้ผมว่าน่าจะเข้านะมันจ่อขนาดนั้นน่ะน่าจะไม่รอดวะ
Affect both sides.
ซิโก้ฮะ คนดีคนเดิมซิโก้คนดีคนเดิมแล้วโอ้โหโดนอีกแล้ว
He's found a way through.
ปีเตอร์กู
The sharpness of movement, the certainty of finish.
นะฮะ ยิงเป็นโดนเลยว่ะ
I'm not making any apologies.
แหม
Moment, and it's come earlier than perhaps we anticipated.
มาอีกแล้วซิ โก้ อันนี้ก็เก่งเกิน นะฮะดูเอ้ฮะเอาฝั่งนี้ใครวะน่ะ
Through. Now this could be a chance.
ใครวะน่ะโอ้โห
Now there's a fine ball.
แล้วแล้วจะเจาะ เชี่ยเก่งจัดนะกูลำบากแล้วเหนื่อยแล้วนะกูเหนื่อยแล้วผมว่า
And we have our very first corner.
เอาดี เกมนี้ มันเอ้ยแล้วโดนยิงหนึ่งครั้งหนึ่งประตู
City in
โอเคจบเกมครึ่งแรกจะไปสองเม็ดว่ะ
half-time whistle goes.
อะไร
We learned from the first forty-five minutes.
อือหือแล้วแบบโอ้โห
I think things have worked out pretty well so far, Peter.
นะยับเลย ว่ะ
If it ain't broke, don't fix it. So
นะคือกูไม่ ช่วยกูเลย
the manager has to resist change at this stage.
นะ หลังก็ เสียทรงอยู่แล้วกูไม่ช่วยเลยอะ
And we're off again.
อะไรวะเนี่ย
Well,
เอซิโก้เหมือนเดิม ฮะ
so attack with real devilment,
ซิโก้ยังไม่ได้ยิงถึงยิงก็เข้า
go for that goal and see if they can unsettle them.
อะ ไม่อวยแล้ว เชี่ยนะฮะที่สุเรศฮะ
Goal, now how can he reach it?
ปาดมาก่อนแล้ว ถึง
Oh, what a ball!
สักทีดิเออ
They've scored!
แม่งเอ้ยเขายิงอย่างเดียวไม่ยิงเขาบ้างเลยว่ะ
To within one!
นะโอ้โห
Interesting!
แล้วปีเตอร์คาดหวังไว้เยอะซะด้วยดิ
A momentary lapse, mercilessly exploited.
แล้วมันไม่เซฟให้เลยอ่ะถึงมันจะจะจ่อก็อยากคืออยากเห็นเซฟปาฏิหาริย์
They were absolutely lethal.
ไม่ใช่หรอก
Our attacking plan,
มาอีกแล้วฮะ แล้วมันไม่ออก
they're going to need to see much more of this ball.
แน่ๆ ซิโก้ซิ โก้แล้ว
Might be He's having a shot!
เอ อสักที ดิเซฟให้กูสักที
Loose ball now, and there's a chase on to retrieve it.
ดิ นี่แหละลูกอย่างนี้ที่อยากเห็นนะไม่บ่อยไม่ต้องบ่อยก็ได้แต่สักทีเถอะแม่อันนี้ถือว่าให้เครดิตปีเตอร์เลยเซฟลูกเนี้ยนะเซฟสวยจัด
Get that clear. Berbatov.
มาอีกแล้วฮะ มันมาอีกแล้วฮะ
Cracking ball. Good. And he executed so smoothly.
ซิโก้ครับผม มันมาอีกแล้วฮะ มันมา อีกแล้วฮะแต่ปีเตอร์เริ่มเซฟ
Yeah, the right touch at moments like that is key.
แล้วฮะ
And he's well but and Berbatov!
โรบอท็อปโอ้โหลูกนี้ถ้าเข้าคือกูเฮี้ยเลยนะ
That may well be that.
โดดอย่างสวยโอ้โหได้แค่
That
เสมอว่ะแต่มันมีจังหวะเซฟสวยอยู่
is that.
หนึ่งครั้ง
So it's ended all square, both sides showing battling qualities and neither willing to give in.
ที่แบบ เชี่ย อันนั้นคืออันนั้นคือดีเลย อย่างน้อยก็มีว่ะ ไม่ใช่ที่แบบตรงเป็นตุ้งอ่ะอย่างน้อยก็มีเว้ย
So what do you take away from it all, Jim?
แสดงว่ามันมันมันกำลังจะเข้า มือว่ะ
Listen, the more this game went on, the draw was always likely to be on the cards.
นะมันกำลังจะเข้ามือสำหรับ ปีเตอร์ก็ ยังได้ห้าอยู่ดี
So overall, I don't think anyone will be complaining too much about what they've got.
ก็ยัง ได้ห้าอยู่ดีขอดูไฮ ไลท์ลูก เซฟ นะก็ยังได้ห้าอยู่ดีโอ้แต่ลูก นี้
That's it for tonight's match.
ซิโก้แม่ง
So it just remains for me to thank Jim Beglin alongside me
เก่งจัดเลยอ่ะมันโอ้โหมันไปได้ยังไงแล้ว
and to wish you all
ยอม
a very good evening.
วันนี้ก็ต้องยอม ลูกโสงมันก็จ่ออ่ะนะลูกนี้เหรอที่ยิงปะวะอ๋อไม่ใช่นะลูกโสงลูกนี้ลูกนี้ลูกนี้ก็ยอมว่ะเฮ้ยมันยกแบบหลุดแบบง่ายๆเลยอ่ะนะดูดิแล้วโอ้โหอะไรไปเซฟลูกนี้ก็ยอมอ่ะถือว่ายอมโอ้มันจ่อเกินนะลูกเนี้ยนะ มันจ่อเกินนะมันจ่อเกินลูกเซฟลูกไหนวะลูกนี้มั้งนะที่แบบจะจ่ออ่ะใช่วะเออนี่แหละแต่มันอาจจะไม่ได้ห่างตัวแต่มันก็ไวอ่ะมือไวอ่ะโอ้โหติดกลางตัวนะติดกลางตัวก็ถือว่ายังมีอ่ะ นะเกมนี้ถือว่าก็มีหนึ่งเซฟที่ผมมองว่าว้าวอะนะก็มีหนึ่งเซฟ นะต่อเกมสามแล้วกันไปฮะโอเค
Well, football is, of course, ultimately just a game, but for the next two hours, it might not feel like that.
เกมสามต้อง มี นะฮะเกม สามเกมแรกเนี่ย ไม่เซฟ
The stadium is full of noise and energy.
แต่ก็ เข้าใจได้อะคือมันโอ้แต่ก็มันก็ไกล อะนะ
This certainly matters.
คาดหวังเกมคือเกมแรกคาดหวังอยู่แล้วพอเกมสองมาไม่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 ค่อยคาดหวังแต่สองลูกที่โดนก็ก็ยาก
Well, colour and passion just oozing from the stands here.
แต่ลูกเซฟก็ถือว่า โหดอยู่นะลูกเซฟนั่นน่ะ
These fans love their football, and we're about to be dished up a feast of it.
นะฮะ เกมสาม แสดงว่ามันมันมันตื่นสนามปะนะและและเป็นสัดส่วนใหญ่เลยนะที่เป็นโกอะ
Action has already started.
เกมแรกเนี่ยไม่เท่า ไหร่พอเกมสองเกมสามมันก็จะเริ่ม
So, Jim, who would you identify as the key man in this?
ดีขึ้นนะนะ นะ มาเกมนี้เกมสาม แล้ว
He gave it plenty and some.
นะต้องดีกว่าเดิม นะเกมสอง ดีกว่าเกมแรก
Crashed it in. I think it was probably past the keeper before he even saw it.
นะ เกมนี้ต้องดีกว่าเกม สองดีวะ นะขอเซฟสวยๆ สักสองสาม
Incredible he got so much power with so little.
ทีอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวนะ เล่น อยู่ดีแม่งแหลกเฉยเอ้ยเชียเชียอุ้ย
Zaire Emery. Adams deals with that comfortably.
อุ้ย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 อย่าเวอร์ ได้ใครโอเค เหมือนเวอร์ลูกนี้กองหลังกับโกอะ
Resisted the temptation to go to his pocket.
นะฮะ
It's just a stern lecture.
นึกว่าจะโดน แม่ปีเตอร์โอ้ยเออปีเตอร์ถูกแล้วไม่ใช่โรเบอร์คานนะฮะ แต่อยู่ดีๆแม่งแหลกว่ะ เครื่องไม่ได้ร้อนขนาดนั้นด้วยนะ
Manchester United leading here.
มาที่จูดฮะจูดยิงเลยว่ะโอ้โหต้องปัดเหรอวะลูกอย่างเงี้ย
Bellingham. That's what you call inspired goalkeeping.
ต้องปัดเหรอวะต้องจับเฉยๆก็ได้ มั้ง
Well, someone's doing his job properly, Peter, that's for sure.
นะฮะ โอเคมันก็ช่วยปัดมาหนึ่งครั้งอะนะแต่มันก็ไกลอะนะ
Manchester United with the corner, their first.
แหม แหมไม่คาดหวังไม่ผิดหวังอะ นะแต่เกมนี้ขอดีกว่าเกมสองเกมสองถือว่าโอเคเอ้ยเฮ้ยโอลิเวอร์คานวิ่งโอ เคมันออกมา
And the goalkeeper's put a good palm to that.
ชกบอลอยู่นะ นะมันออกวิ่งวิ่งมาชกบอลอยู่นะมันไม่ได้ยืนทื่อนะ
Ball's gone out of play.
นะโอเค มาที่เป้ฮะ เมสซี่เมสซี่ก็ ยังไม่ได้ยิงนะครับ
To make that, and he did make it.
ผม เอมรี่
Zaire
ยิงไกลเออสบายนะเกมนี้มีเซฟไป
Here's a chance!
หนึ่งครั้ง
Decent effort as the first half draws to a close.
จากลูกยิงไกล นะฮะ
So a steady, solid and more than satisfactory first half.
โอ้โหแล้ว เขาครองบอลเยอะ จังวะ
They've got the lead, and that gives them something to build on after the break.
โอเค เกมนี้แต่ว่าดีกว่าเดิมไหมคือ มันก็ยังไม่ค่อยได้เซฟ อะ นะจะปล่อยให้ยิงก็ไม่ ได้
Yeah, I like the fact that there was a genuine flow to this game as well as intent,
นะก็เล่นตามเกม อะ นะ ฮะตามเกม มีจังหวะโดนบ้างอะไร บ้างก็ปกติ
um, but I can't help feeling that their efforts deserve...
นะ
Bellingham,
เมสซี่ฮะ
Messi,
เชียร์มาฝั่งนี้ เป้
and a through ball.
ประธานเป้เล่นกู
Oh, super ball!
แล้ว เชียร์จับสวย เชียร์เป้มันจะไปวะเมื่อกี้นะดีนะมีคอสตากูต้าและโยนมาโอ้โห เกือบไม่ทันแล้วก็ไม่ทันด้วยนะ
Costa Curta.
โอ้โหปีเตอร์กู นะโยนมาอย่างนี้
Arsenal, and it had to be.
ยกมาอย่างนี้คืนไปก่อนให้ปีเตอร์แล้ว อยากลองโยนอีกที
Look, this is so frustrating.
ก็โยนดีนี่หว่า
Passing without any end product is just
นะแต่ลูกเมื่อกี้แม่ง หลุดออกกรอบได้ยังไง
passing time.
โอเค
Referee looks at his watch and blows his whistle.
จบเกมสาม เกมนี้ถามว่าดีกว่าเดิมไหมเหรอโอกาสเซฟมันไม่ได้เยอะอะดิมีแค่ครั้ง
Manchester United really have hit the heights.
สองครั้งแค่นั้นเอง
A tour de force that has left their opponents reeling.
นะฮะมันก็เลยดูแบบเหมือนไม่ได้มีอะไรป่ะ
And that is what tends to happen when they do their thing.
เกมเนี้ย นะ เหมือนเดิมมะ เนี่ย ห้าเหมือนเดิม <laughs> เป็นสามเกมที่แบบเรตติ้งได้ห้า
Mbappe, hat-trick scorer,
แค่ห้า
massive game from him today.
ทุกเกมอะนะฮะ
Final thoughts, Jim? I think we just saw a team winning
แต่เกมเนี้ยมันอาจจะไม่ค่อยได้เซฟมีแค่ ครั้งเดียว
by playing to their strengths. There was a clear picture of what they set out to do, and the players were determined to deliver it,
เกมสอง มีเซฟโหดอยู่หนึ่ง ครั้งที่แบบ โหดจ่อๆแบบเซฟได้หนึ่งครั้ง นะ
and they did.
แต่ที่โดนยิงมันมันก็เซฟยากจริงแหละ
That's it for tonight's match, so it just remains for me to thank Jim Beglin alongside me
นะแต่ที่แต่ที่อยากเห็น น่ะคือมันมีจังหวะแบบเซฟโหดที่อยากเห็นแบบเซฟ ปาฏิหาริย์อะไรเงี้ย
and to wish you all a very good evening.
นะก็เจอมาหนึ่งครั้งแบบจ่อๆก็ถือว่าโอเคลูกนั้นอ่ะนะฮะต้องมีเกมสี่ป่ะเกมสี่ป่ะผมสุดท้ายนะเกมสี่สุดท้ายไปลุยโอเค
Oh, what a sight this is.
เกมที่สี่แหละ
The colour, the choreography, the camaraderie.
นะถามว่าดีขึ้นไหมหรอมันก็ทรงมันก็ ดีขึ้นนะคือเกม
The fans have pulled out all the stops to make this a monumental occasion.
แรกอะ ที่ผมรีวิวมาโกส่วน ใหญ่นะเกมแรกมันจะเหวอว่ะจริงๆมันตื่นสนามพอมาเกมสอง เกมสามมันก็จะดีขึ้น
Colours vivid and vibrant, songs loud and proud.
มันก็ทรงเป็นอย่างนั้นนะ นะเกม สองก็ดีขึ้นเกมสามก็
The tone for this game is well and truly set.
ไม่เสียประตู ถือว่าไม่เสียก็ถือว่าโอเคแต่เรตติ้งได้ห้า สามเกมเลยว่ะ
And that gets things running.
นะก็มีว้าวแค่ลูกเดียวที่เซฟเซฟ
Jim, who do you reckon is pivotal?
โหด แต่ก็ยังมีให้เห็น
Yeah, Kevin De Bruyne.
นะเกมนี้ขอสักสองสามว้าว อะเจียมเลย
He's just one of the best strikers of the ball you'll ever see.
นะเจียมเลย สองสามว้าว
It's one in.
เดี๋ยวรติฮะเหมือนทรงจะเปิดเข้าในวัน แล้วต้องเคลียร์ไปก่อน
That's played into the area. And that has been cleared.
ยังไม่โดนเลยเหมือนจะโดนยิง ลูก
Great ball. Oh, shooting chance!
นูนเยสโอ้โห ทำไมไม่เซฟปาฏิหาริย์ให้หน่อยวะ
He has done it! And the lead lost
มันก็ไม่ได้แรงนะ
time at all. Well, going behind has simply triggered a collective determination.
ว่าโอลิเวอร์ คานจะดีกว่าวะ โอเค
There's the whistle for half-time.
จบครึ่งแรกเกมสี่และเป็นเกม ที่คาดหวังอยู่นะว่า
Well, it's hard to say whether a two-goal advantage under these circumstances is decisive or not, but
มันจะเซฟโหดๆอืมแต่มัน โดนยิงโอ้ โห เอาไงดีวะ
so far, I haven't really seen enough to indicate that the opposition can come out in the second half and improve to that degree.
จะว่าไม่ดี ก็ โอ้โห แต่ก็สี่เกมเลยนะ เว้ย สี่เกมเลยนะ เซฟโหดๆแค่
Well, that has been a goal-blessed half.
หนึ่งครั้ง
It is three one.
นะฮะ หนึ่งครั้ง แต่ก็ยังมีแบบว่าอะ
So we're straight back at it at the start of the second half.
ยังอวยอยู่นะ ตอนนี้ยังอวยอยู่แต่อย่างนั้นก็ยังมีเซฟโหดหนึ่งครั้งยังอวยอยู่นะแต่เกมนี้ คาดหวังว่ะแต่ลูกดุนเยสมันก็ไม่ได้แรงนะ
Well, it's a nice idea, but the execution was lacking.
นะแล้วมันเหล็กอีกแล้วว่ะเป็นไรวะ
Pedri here.
เคลียร์ไปก่อนเปิดมาอย่าง นี้
That has been knocked clear.
นะ เมสซี่ฮะ
And it's Pedri.
เปดี้เปดี้อ่าจะลองยิงไกลช้าไปแล้ววะ หนุ่ม
Now it's Lewis. Has ruffled a few feathers.
เมสซี่ฮะอุ้ยเชี่ยมาไวจังเลย ล่ะ
Goes for the shot!
ลูกนี้ปัดแบบ
Got to be quick to recover this.
อะไรวะทรงไม่ค่อยสวยเลยว่ะ
Dembele, a picture of focus.
ปีเตอร์เวอร์ชันนี้ เปดี้ฮะเปดี้จะยิงยังยังเมสซี่โอ้โหมันโดนบุกหนักจังแล้วก็ยิงไกล
From distance.
มันก็รีบยิงไงนะ ครับผม
That is decidedly lacking.
แต่ทรงเหมือน ไม่ค่อยสวยเลยว่ะ ปีเตอร์
Indonesia really are good at what they're doing.
นะจังหวะเซฟ
They'll gladly take any opportunity to launch that counter.
ไกลๆเมื่อกี้มันมันก็ ไม่ได้ยากมัน จับได้สบายนะผมว่านะนุนเยสนะนุน
Nunez receives it in a...
เยสหลอดม่วงเอ
Nunez!
อนี่ขอแบบนี้สักบ่อยๆอ่ะมันจะดี นะที่ไม่ใช่แบบยิง
And no, he couldn't find the finish.
ไม่เข้าอย่างเดียวอ่ะเนี่ยขอ แบบนี้บ่อยๆมันจะดีมาก
He's definitely playing with a lot more conviction. This team should look to him to produce the catalyst for a comeback.
นะฮะเป็น ลูกที่ ที่ไว อ่ะมือไวเซฟ ได้เซฟโหด ถ้ามาทรงเนี้ยนะแต่มันมาไม่บ่อยอะดิ
They've got a healthy number of very tall targets to pick
นี่ครั้งแรกเลยที่แบบ โอเคยังว้าวอ ยู่อ่ะครั้งที่สองอ่ะ สี่เกมมีแค่สองครั้ง นะก็ยังดีมา มันมันก็เริ่มดีขึ้นอ่ะนะเปิดมาอย่างนี้
He gets big.
เฮ้ยมึงโดดหน่อยดิ <laughs> เสียว โดดเซฟหน่อยดิ
Harmlessly behind. And that's it.
โอเค หลุดไปแล้วนะครับ ผม
That it's time for me to thank Jim Beglin and to wish you a very good evening.
เกมนี้ก็มี เซฟ มันก็มีเซฟอะ หนึ่งครั้งที่แบบว้าวเลย นะแล้วก็มีจังหวะที่แบบอืมเออมันก็มีทั้งแบบ แบบเซฟได้บ้างไม่ได้บ้างมันก็ปกตินะแต่ที่อยากเห็นคือเซฟโหดไงเซฟแบบโหดๆอะนะเซฟโหดอะเซฟแบบปาฏิหาริย์แต่ก็เห็นแค่สองครั้งว่ะสี่เกมเห็นสองครั้ง นะครับผมอืมถามว่าดีไหม คือโออมันก็สูงมันร้อยเจ็ดมันก็คาดหวังอะเด <laughs> มันร้อยเจ็ดมันก็คาดหวัง นะเกมนี้ ห้าเหมือนเดิมอะคิดดูดิ อะไรวะ สี่เกมได้ห้าเหมือนเดิม นะยอมแล้วนะ <laughs> นะฮะอื้อหือ อื้อหืออะไรกันครับเนี่ยนะใครเล่นแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับผมส่วนตัวผมมองว่ามันก็อาจจะไม่ได้ว้าวขนาดนั้นว่ะนะคือมันก็มีจังหวะว้าวแต่ ด้วยความที่เป็นหนึ่งร้อยเจ็ดอะนะ นะด้วยความที่เป็นหนึ่งร้อยเจ็ดมันก็คาดหวังอะดิ คาดหวังเยอะอะดิหรือว่าต้องกลับไปใช้สูตรเดิมวะ ก็ไม่แน่สูตรเดิมจะเซฟกว่านี้ นะอีกสักเกมไหมล่ะเอาดิมาสูตรเดิม <laughs> สูตรแบบ auto นะครับผมไปฮะ โอเค
Well, here we are with everything very much to play for.
นะฮะ สี่เกมแรก เนี่ยสูตรนอก
Win this one and they're going up.
สูตรนอกเน้นความแบบ หลายๆอย่างใกล้เคียงกันเก้าเจ็ดเก้าแปด
Relationships do not come much simpler or sweeter than that one.
แต่สูตรเนี้ยสูตรเดิม auto นะความเป็นโกเนี่ยหนึ่งร้อยหนึ่ง
Pre-match build-up has been fantastic.
นะฮะ น่าจะมีความแตกต่างพอสมควร นะผมว่านะ
Now, the game itself.
แล้วก็ได้กระโดดมานะ สูตรนอกไม่ work
There's the whistle.
มาสูตรเดิมอาจจะดีไง นะด้วยความเป็นโกนะมันไม่ได้อะไร
Manchester United come into this game needing something.
เยอะขอแค่เซฟอะมันไม่ต้องไปจ่ายไปอะไรอยู่แล้ว นะเปิดมาเคลียร์ดีอะ แม่เปิดมาก็เกือบโดน
And that has been clubbed away.
เอ้าเอ้าเชี่ยโดนยิงไกล แน่ลูกนี้ปัดสวยโอเค
He's going for goal!
เฮ้ยทรง ดีว่ะ
And he was there to get a vital touch.
<laughs> เฮ้ยเปิดเกมมาทรงดีว่ะ นะท
This is why he's so highly regarded.
รงดีทรงดีปีเตอร์ชไมเคิล
Absolutely fantastic.
นะแล้วมาดีจนสูตรเดิมนี่คือก็ได้ อะนะ
Ajax with the corner, there first.
ว่าไม่คาดหวังไปสูงว่าหนึ่งร้อยเจ็ดอะคาดหวังดีเปิดมาอย่างนี้ปีเตอร์ไม่ออกอะแต่ก็เหมือนจะเปิดเข้าในอัดกูอีกแล้วมาที่เบลฮะจ่าย
Saka.
มาโอซิเมนโอซิเมนเชี่ยเบ
Now it's Osimhen.
ลหลุดโอ้โหน่าจะไม่รอดอืมแต่รอดว่ะ
It's a decent ball. Was no routine save.
<laughs> เอาว่ะ
Well, someone's doing his job properly, Peter, that's for sure.
นะ เอาว่ะ สูตรเดิม ว่ะ นะทรงเหมือนจะดีและก็ดีจริงๆ
Made it happen.
มาที่สตราคูบิกฮะ
Really tidily gathered and ultimately a more than tidy finish.
เบล เบล เบลเวอร์ชันไหนวะ นะ
And starting to look very comfortable.
มาที่ปีเตอร์ฮะ
Well, their manager seems to have them always thinking about the next goal.
เปิดไอ้ เรื่องเปิดบอลเนี่ยไม่ คาดหวังอยู่แล้วมันไม่ ได้ดี
When's the next goal come?
<coughs>
They're Such an entertaining one.
โอเค
That is going to be the final action of the first half.
ครึ่งแรกอกทรงดีนะเกมเนี้ย นะทรงดีนะ
What have we learned from the first forty-five minutes?
ทรงดีเลย อะ นะสูตรเดิมพอกลับมาสูตรเดิม
Manchester United clearly have plenty of cause to be happy,
ไม่ทรงดีเลยว่ะ แต่หลาย อย่างรู้สึกว่าโอเคขึ้นปัดบอล
Peter, but they'll need to resist the temptation to just
มันดูมันดูไม่ไม่แบบเวอร์ เหมือนสามสี่เกม แรกมันดูแบบ
sit on the lead second half.
อะไรอะไรเงี้ยดู
The opposition will be doing their utmost to try and get back into this,
งงๆแต่เกม นี้ดูทรงเหมือน แบบโอเคดูดีขึ้น เยอะผมว่านะ
so they have to be alert.
นะผมว่า
Manchester United in control at half-time,
ความรู้สึกส่วน ตัว <laughs> นะ
two nil.
เอาน่าจะหลุดแล้วลูก นี้
The game has already resumed here.
ต้องเอาสักหน่อยโอ้โหลูกนี้ไม่ได้ว่ะลูกนี้เซฟยากแบบคือแทบจะเป็นประตูร้อยเปอร์เซ็นต์อะถ้ามาอย่างเงี้ย
It away!
นะถือว่าต้องยอม
The second half sparks straight into life, into become a really good game.
ต้องยอม แม่งหลุดมาแบบ งงๆเลยอะ <coughs>
What a difference a half-time rocket from the manager can make.
มาเลยฮะ โอซิเมนแต่มีเบคเคนบาวเออร์
This is exactly the response
สวย
he'd be looking for.
แล้วเคลียร์ไปก่อน
Well, no,
แล้วมาทรงเหล็ก อีกแล้ว
that is pretty much the...
ทีเปดรี้ฮะอุ้ยเชี่ย
It's Pedri,
เชี่ยแล้วโอซิเมนออกข้างมากุร้อยอู้หูลูกนี้
looking for the run. Royce,
จะว่าซิปแต่มันคมกริบเลยว่ะลูกเนี้ย
back in it!
เชี่ยชนเสาเข้าไปเลย
Remaining,
โอ้โหแต่ละลูกคือต้อง
game still on.
คือเกมเนี้ย แต่ละลูกคือต้องยอม อ่ะแต่ถ้ามันเซฟได้คือโหด
It looked as though it'd gone too wide.
แต่ละลูกต้องยอมจริง
He wasn't having that though, and somehow he found the angle.
ว่ะ คือ โอ้แต่ลูกมากูร้อยแม่งชนเสา เข้าไป เลย
Listen, no one was expecting a shot from there.
โอเค
That is it. The referee has seen enough.
เกมที่ห้า พอแล้วมั้ง ผมว่าพอแล้วมั้งห้าเกม
A statement win on a crucial day,
แล้วอะ แต่เกมนี้ทรงดูดีกว่าเกม
and now major tests await.
สี่เกมแรก อยู่นิดนึง นะมีจังหวะปัดมีจังหวะออกแบบ
So what do you take away from it all, Jim?
คือไม่ เสียไม่เสียง่ายอะ
Manchester United really deserve full marks to have come through such a difficult game in the manner they did.
นะแต่ก็โอ้โหจังหวะมา กรอยยิงแม่งต้องยอมมันลูก นั้นแบบโอ้โห เหี้ย นะมุมแคบยิงชนเสา เข้าไปเลยแม่งคมจัด
There's always a, a feeling that the fear of losing is what ultimately decides games like this, but not on this occasion.
นะฮะ ห้าเหมือนเดิม
They played the game
<laughs> ห้าเกมห้า คะแนน
and the occasion
คือเหมือนเดิมเลยว่ะและโอ้โห
beautifully. Many thanks to Jim, and with that, it is a very good night to you.
อะไรมันจะ ขนาดนั้นวะ ไม่มี แบบโดดไปหกไปอะไรเลยนะไม่มีเลยอะห้าเหมือนเดิมไม่ว่าจะเป็นสูตรนอกสูตรใน นะฮะไม่ว่าจะเป็นสูตรนอกหรือสูตรในแต่สูตรสูตรเดิมเนี่ย ออโต้เนี่ยผมว่าทรงทรงทรงดีกว่าวะทรงแบบการยืนการปัดการอะไรเงี้ยมันรู้สึกว่าแบบโอเคอะดูดู smooth ดูไม่แบบอันเนี้ย นะฮะ แต่ไม่ไม่ต่างกันเลยห้าเหมือนเดิม <laughs> ปีเตอร์โอเคประมาณนี้แล้วกัน ก็อยากอวยนะแต่มันไม่เซฟเลยอ่ะมันมีเซฟปฏิหารแค่สองครั้งในห้าเกมอ่ะ มันก็น้อยไปนะเอาจริงมันน้อยไปมันน้อยไป นะแล้วแต่ละลูกแม่งก็โอ้โหมันก็เซฟยากจริงแหละแต่ละลูกนะประมาณนี้แล้วกันนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้เป็นลาบ๊ายบาย let's go.